อยากให้ใครไหว้เราไหว้เขาก่อน อยากได้ยินคำสุนทรต้องอ่อนหวาน อยากได้รับความยิ่งใหญ่ไมตรีการ ต้องเจือจานช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเอ่ย เจริญธรรมเจริญพรท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่ให้เกียรติเปิดคลิปธรรมะ รายการธรรมะพลิกชีวิต จากวัดเจดีย์ ตำบลคอนสารอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ วันนี้กลับมาพบกับท่านผู้ฟัง ในเวลาดีๆ ที่อยากจะชวนคนที่ดีมีน้ำใจ เข้ามาเรียนรู้ศึกษา หลักธรรมในเชิงบูรณาการ เพื่อนำไปปรับเติมเสริมแต่ง ในกิจชีวิตประจำวันของเรา หรือโดยที่สุดก็เพื่อเป็นสมอง เป็น สิ่งที่ดีในทางด้านสติและปัญญาของเรา เรียกว่าเติมเสริมแต่งสติและปัญญาทางพระท่านเรียกว่าเสริมบุญบารมีคือบารมีในด้านสติปัญญาคือความรู้ ที่ดีนั่นเอง วันนี้ธรรมะ เสนอเรื่องวันดี วันเวลา และวารี รถเมล์เรือไฟมันก็ไปตามเวลา เวลาไม่เคยคอยใครท่านผู้ชมทั้งหลาย จะเช้าสายบ่ายเย็น ดูอย่างปีนี้ ก็ผ่านไปแล้ว เดือนเมษาก็ไปปลายเดือนเข้าไปแล้ว ถ้าเป็นเดือนทาง จันทรคติ วันนี้ก็ขึ้น13ค่ำเดือน6แล้วครับ ค่อนข้างจะกลางปีแล้ว <coughs> เพราะฉะนั้น ขออภัยครับ กาลเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป เราอย่าประมาท กับสิ่งที่เราได้ สิ่งที่เราเป็นหรือสิ่งที่เราครอบครองอยู่ เวลานี้ เอาคืนไม่ได้ท่านผู้ชมทั้งหลาย สิ่งของที่มันตกหล่น เช่นสมุดปากกาพวงกุญแจ มันล่วงลงพื้น เราก็ก้มหยิบจับคืนได้ง่ายชั้นใด แต่กาลเวลาที่ล่วงเลยผ่านไปนี่ เอาคืนไม่ได้นะท่านผู้ชมทั้งหลาย แม้เวลานั้นจะมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ มีความสนุกสนานร้องรำทำเพลงหรืออยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันยังมีความสุขชื่นมื่น มันผ่านไปแล้วเอาคืนไม่ได้ อีกมุมหนึ่ง เป็นช่วงที่เราทุกข์ใจเสียใจกังวลเครียดวิตก เป็นเรื่องที่ไม่ปรารถนา มันก็เอาคืนไม่ได้อีกนั่นแหละท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราผู้เป็นปราชญ์ พระองค์ทรงสอนให้เราเรียนรู้ปัจจุบัน คือวันเวลาของวันวันนี้ อย่างวันนี้เวลาก็ล่วงเลยไปแล้ว หลายสิบชั่วโมง นะ เพราะฉะนั้น วันหนึ่งเราทำอะไรบ้าง เราก็มาเตือนตัวเรา บอกตัวเรา และก็ห้ามปรามตัวเราในสิ่งที่ไม่ดีที่เราจะคิดจะพูดในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ และในขณะเดียวกันวันเวลาอะไรที่ดี เราเรียนรู้จดจำนำมาทบทวน ทำใหม่ทำให้มากขึ้น ทำให้ละเอียดหรือ ให้มีความถี่มากขึ้นชัดเจนหรือกว้างขวาง บวกกับความสม่ำเสมอเข้าไปอีกนะครับ วันดีวันนี้เป็นอย่างไรติดตามนะครับ 1. วันดีเป็นวันที่ ตื่นขึ้นแล้วเบิกบาน 2. วันดี วันที่รักงานหน้าที่ 3. วันดีมีความรับผิดชอบ 4. วันดีมีความรอบคอบสุขใจ วันดีคือเป็นวันที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเบิกบาน สดชื่นนั่นคือวันดีของเราท่านผู้ชมทั้งหลาย แต่ถ้าวันใดตื่นขึ้นมา หน้านิ้วคิ้วขมวด ปวดหลังปวดเอว ง่วงนอนซึมเศร้า หรือบางคนก็ เมาค้างอยู่ เป็นวันไม่ดีเลยครับ เพราะร่างกายเราไม่สดชื่นไม่เบิกบาน เพราะฉะนั้นวันดีจึงเป็นวันที่เราตื่นขึ้น มีหน้าตาสดชื่นเบิกบาน เหมือนลูกตาลหล่นจากขั้วใหม่ๆนะ ตาลที่มันหล่นจากต้นมันสูงๆนะฮะ มันหล่นปุ๊กลงมาเนี่ย ถ้าท่านเคยไปเก็บลูกตาลที่มันสุกนะฮะ มันจะใส เปล่งปลั่ง นวล หอมด้วย นะเพราะฉะนั้น ตื่นขึ้นวันใหม่แล้วเบิกบานเนี่ยเป็นวันดีเป็นวันมงคล ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ คิดอะไรก็จะปลอดโปร่งโล่งใสมีเชิงสร้างสรรค์ติดต่อประสานงานธุรกิจ หรือทำกิจกรรมโครงการน้อยใหญ่อะไร วันนั้นจะเกิดความราบรื่น เป็นไปในทิศทางที่ดีเรียบร้อยดีงาม ประการที่สองวันดีเป็นวันที่รักงานรักหน้าที่ แล้วตื่นขึ้นในวันนั้น ทุกคนมีหน้าที่ท่านผู้ชมทั้งหลาย เราไปทำหน้าที่ ด้วยความรัก ด้วยความชอบ ด้วยความกระตือรือร้น เรียกว่ามีฉันทะพึงพอใจในหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมาย ตามตำแหน่งบทบาทที่เราเป็น หลายท่านทำงานราชการ หลายคนทำงานรัฐวิสาหกิจ และก็จำนวนไม่ใช่น้อยทำงานเอกชน และก็จำนวนมาก ที่ เป็นเกษตรกร หรืออยู่ในภาวะเป็นลูกจ้าง จะอยู่ในภาวะฐานะอะไรก็ตามท่านผู้ชมทั้งหลายเราตื่นขึ้นวันนั้นน่ะมันเป็นหน้าที่ของเรา ให้ใส่ความรัก ให้ใส่ความเข้าใจ ให้ใส่ความชอบ กับตำแหน่งหน้าที่ แล้วทำลงไป ด้วยความรับผิดชอบ นี่รักในหน้าที่ ทำหน้าที่เพราะการทำหน้าที่ที่ดีเนี่ยคือการปฏิบัติธรรม คือการทำบุญคือการทำดีนั่นเอง เพราะหน้าที่ทุกอย่างที่รับมอบหมาย ถูกวางกรอบกฎระเบียบไว้เรียบร้อยดีแล้ว คนไปประพฤติปฏิบัติก็มีความสุขมีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล ต่อมาวันดีเป็นวันที่เรามีความรับผิดชอบ รับผิดรับชอบด้วย งานที่เราทำ ต้องศึกษา ต้องใส่ใจ ทุ่มแรงกายแรงใจ ทุ่มเวลา ความรู้ความสามารถลงไป ใช้ความ ระเบียบ ใช้ความรอบคอบ ใช้ความอดทน ใช้สติใช้ปัญญา เรียกว่ามีความรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำ ไม่ทอดทิ้งนิ่งดูดาย เอาจริงเอาจัง ไม่ทำเล่นไม่ทำหล่อแหละ ไม่ทำแบบขอไปกันที หรือทำแบบผักชีโรยหน้า ทำด้วยความรัก ทำด้วยความเข้าใจ และทำด้วยความสุขด้วย เรียกว่ามีความรับผิดชอบถ้าเกิดความผิดพลาด เราก็รับและก็ปรับปรุง คนที่มีความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองท่านผู้ชมทั้งหลายวันนั้นมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้น บันทึกไว้จำไว้แล้วแก้ไข ถ้าเป็นไปได้แก้ไขตอนนั้นเลยจะดี แต่ถ้ามันจำเป็นจะต้อง เกี่ยวข้องกับผู้อื่นสถานการณ์ระยะเวลาก็พยายามทำให้เร็วที่สุด เพราะการแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด มันจะทำให้ใจเราเข้มแข็ง แต่ถ้าปล่อยให้ยืดเยื้อนานเนินไป ก็จะทำให้เราเกิดความชราใจ หรือเกิดความขี้เกียจ เกิดความไม่อยากทำงาน ประการที่สี่ วันดีเป็นวันที่เรามีความรอบคอบและมีความสุขใจ ทำอะไรให้รอบคอบใจเย็นๆความเป็นคนมีเหตุมีผลใจเย็นสุขุมเนี่ยแก้ปัญหาพัฒนาได้ทุกเรื่อง แต่ถ้าใจร้อนหงุดหงิด โมโหง่ายขี้โกรธขี้เกียจเอาแต่ใจ แก้ปัญหาไม่ได้ พัฒนาตัวเองได้ยากพัฒนางานของตัวเองก็ได้ยากเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นให้มีความรอบคอบสุขุม และมีความสุข กับวันที่เราได้ในวันที่เราเป็น แม้บางครั้งมันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้าง ให้ตั้งสติไว้ปัญหามีสาเหตุ ด้วยความจริงใจจริงจังสะท้อนย้อนดูว่าปัญหาเกิดจากอะไร แล้วยอมรับปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพราะการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงคือการทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม หรือไม่กลับไปทำผิดตรงเดิมหรือที่เดิมอีก เพราะฉะนั้นความรอบคอบความสุขใจ ก็อยู่ที่เราสร้างอยู่ที่เรากำหนดกฎเกณฑ์ นึกถึงว่าวันนี้เป็นวันดี ทุกๆวันให้เป็นวันดี คิดในทางบวกชีวิตเราก็จะมีสิ่งบวกๆคำว่าบวกก็คือความคิดที่เชิงสร้างสรรค์ความคิดในเชิงดีความคิดในที่มีคุณค่าความคิดที่ทำให้เรามีความสุขคนอื่นมีความสุของค์กรได้รับประโยชน์ชุมชนได้รับความสะดวกสบาย หมายความว่าเราทำประโยชน์คนอื่นก็ได้ประโยชน์เพราะฉะนั้น วันทุกวันเป็นวันดี ลุกขึ้นมาทำหน้าที่ของเราตามฐานะบทบาทที่มีที่เป็นทำให้ดีสุดในทุกๆวัน และวันนั้นจะเป็นวันความสุขของท่าน ขอบคุณที่ให้เกียรติเปิดรับฟังคลิปธรรมะจากวัดเจดีย์ขออนุโมทนาบุญขอบคุณท่านทั้งหลายขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเจริญพร